จับเวลาครับ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เล่นอัดข้างล่างเลย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เลยครับ
เฮ้ย
โจทย์ของเราคือตีเข้ามาตบที่จุดแดงครับจุดแดงพอโดนตบเนี่ยไม้จะเป็นรูให้น้องตบเพื่อดับเทียนครับ
เร็วเอ้ยเอา พร้อม
ครับนี่คือไม่มีจุดเล็งนะครับและไม่มีแป้นให้กระทบกระแทกนะครับต้องลงแบบซวบเลยนะครับ
ครับ
ลูกที่สามทีมงานครับ ผมขอผ้าปิดตา
เฮ้ย
ลักษณะคือให้แทงแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้มันมันน้ำเงินมันจะบังอยู่เพราะฉะนั้นต้องต้องมีการกระทบชิ่งแคนนอน
ครูครับ แก้สองชิ่งครับ
โจทย์นี้ถือว่าไม่ง่ายเลยละครับ เพราะการตีลอดห่วงที่กำลังหมุน จังหวะจะต้องแม่นยำสุดๆ และที่สำคัญ น้องเบลจะต้องตบให้โดนไส้เทียนเพื่อดับเปลวไฟ โจทย์นี้เรียกว่า มหาหินเลยละครับ
เราต้องมีคนช่วยส่งปิงปองให้ครับขอเรียนเชิญโค้ชทวีปครับ สวัสดีครับโค้ชครับสวัสดีครับเดี๋ยวโค้ชช่วยส่งลูกปิงปองให้ครับ เราให้โอกาสสามครั้งเน้นๆนะลูก เบลพร้อมนะลูก โอกาส ครั้งที่ หนึ่งครับ โอกาสครั้งที่สองนะครับเตรียมตัวนะครับ พร้อม ไปครับ ใกล้มาก โอกาสครั้งสุดท้ายครับน้องเบล
เฮ้ยมันหมุนเร็วไหมเปล่า
พร้อมนะลูก
หมุนเร็วมาก เออ
เอาจริงๆเราเวียนหัวแล้วเนี่ย
โอกาสครั้งที่สามนะครับพร้อม เอ้ย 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 โอ้โห โจทย์ของเราคือ ตีเข้ามาตบที่จุดแดงครับ จุดแดงพอโดนตบเนี่ยไม้จะเป็นรูแล้วเมื่อไม้เป็นรูจะมีรูมองไปที่เทียนได้ให้น้องตบเพื่อดับเทียนครับ
โอ้ ซึ่งต้องทะลุรูนี้
โอกาสตรงนี้ครับให้โอกาสรวมกันห้าครั้ง
ห้าครั้ง
พ่อเสิร์ฟห้าลูกเพื่อทำสิ่งนี้ครับ พี่ขุนครับรบกวนจุดเทียนครับ
ครับ
เป้าหมายแรกคือวงกลมสีแดงนะครับ ตบเพื่อเปิดทาง
พร้อม
เฮ้ย เฮ้ย
ดับเทียนเลย
เออ
โอ้ย
ดับไปแล้ว
เออคือคืออย่างนี้นะฮะตามเจตจำนงเป้าประสงค์ของรายการเนี่ย
ครับ
ให้ตีผ่านช่องนี้
อ่า
เพื่อให้ช่องนี้เป็นรูพอเป็นรูปุ๊บจะเห็นเทียนพอเทียนก็ค่อยตบดับเทียนแต่น้องตีทีเดียวดับเทียนเลย
อ่า
ไม่ได้ครับพี่ขุนมาจุดเทียนมาจุดเทียนจุดเทียน
โอ้โห
นี่คือ คือเกินเป้าหมายไปหน่อย
ครับเกินเป้าหมายครับ
เออ
คือผมยังยืนยันว่าต้องลอดรูนี้เพื่อดับเทียน
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
โอกาสเหลือสี่ครั้งครับ
ครับ
พวกเราครับกำลังใจกับคุณพ่อและขนมปังครับ
ถูก
พร้อมนะครับ
เห็นนะ เห็นเหลี่ยมนะ ได้อยู่ได้อยู่ บิดอย่างเดียวเลยนะบิดเข้ารูนะอืม
พร้อมแล้วไปครับ
โอ้โหพร้อม เร็วเอ้ย
เอ้ยโดนขอบครับโอกาสเหลืออีกสามครั้งนะครับ โอกาสเหลือสามครั้ง ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดับเทียนครับ กรุณามองที่แป้นครับ แป้นบาสหายไปแล้วครับ โจทย์นี้คือการชูดไร้แป้นครับใครเล่นบาสจะทราบดีว่ายากมาก
ครับ
เพราะว่าไม่มีการชิ่งเลยต้องลงห่วงซวบซวบอย่างเดียว
ตัวเล็ง
ให้ชูดสามครั้ง จะลงกี่ครั้ง ลูกที่หนึ่งครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับนี่คือไม่มีจุดเล็งนะครับและไม่มีแป้นให้กระทบกระแทกนะครับต้องลงแบบซวบเลยนะครับลูกที่สองครับ
ครับ
เฮ้ย เอาอย่างนี้ผมท้าว่าชุดสามลูกที่ลงใช่ไหมครับลูกที่สามทีมงานครับ ผมขอผ้าปิดตา
เฮ้ย โอ้ยแต่แล้ว
อ่าลุก เล็งตำแหน่งนะลูก
เล็งไว้
เล็งตำแหน่งครับ เอาละครับ พี่ลูก ชูดสามครั้งลงสักครั้งนี่หล่อมาก พร้อม มั่นใจแล้วชูดครับ
ครับครับครับ
ลูกแรก อุ้ย
โดนขอบ
ลูกแรกโดนขอบครับลูก ลูกที่สองครับ
ลงเรียบร้อย เมื่อกี้ก็ยากแล้วนะ
เอออันนี้อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
นี่มันเลข Super Ten เปล่า
เออใช่
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
ตอนนี้บนโต๊ะเรามีเลขสิบอยู่แต่ว่าเป็นเลขสิบที่ไม่สมบูรณ์ครับ
ค่ะ
อย่าบอกนะครับว่าคุณซุป
มาร์คจะแทงลูกขาวไปเติมเต็มบริเวณแถวๆนี้ครับ
โ
ครับ
ให้กลายเป็นเลขสิบที่
ห
เฮ้ย
สมบูรณ์ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
กี่ชิงอะมาร์คสองชิงป่ะ
เอาสี่ชิ่งครับ
สี่
อ่ะ
สี่ชิง
สี่ชิงเฮ้ย
มาร์คลูก
ครับ
ให้โอกาสสามครั้ง ลองดูนะครับ
ครับ
หนักใจครับหนักใจครับ
และนี่ก็คือโจทย์สุดท้ายที่ Super10 นำมาท้าทายน้องมาร์คครับ ซึ่งต้องใช้ทั้งทิศทางที่แม่นยำและน้ำหนักที่พอดีถึงจะสำเร็จ น้องมาร์คจะผ่านโจทย์นี้ไปได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
มีลุ้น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 
สวยงามสวยงาม
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ